บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้อยู่ในศึกของยูโรป้าลีกครับตูลูสเจอกับลิเวอร์พูลเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับก็หยิบยกเป็นคู่บอลเดี่ยวนะครับส่วนตัวพ่วงนะฮะตัวแถมอีกหนึ่งคู่ก็เป็นแอสตันวิลล่าเจอกับ AZ อัคมานะครับก็เป็นบอลถ้วยทั้งหมดเลยนะคู่ล่างเป็นทางด้านของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับหวังว่าวันนี้จะ ฟอร์มจะกลับมา หลังจากช่วงนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าลุ่มๆดอนๆจริงๆก็กราบขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราด้วยหวังว่าเพื่อนๆนะครับกับ YouTube ใน เอ ไอ ของ YouTube จะดันเราไป หนึ่งหมื่น วิวกันบ้างนะครับ ก็เช่นเคยครับทายถูกนะครับรับไปหนึ่งร้อยบาทสำหรับผลบอลคู่ตูลูสเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ทางช่องเรามีกิจกรรมให้ร่วมลุ้นทายผลกันทุกวันเลยนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วก็สองอ่าทีมที่น่าลงทุนของเราเมื่อวาน นะครับก็ผิดคาดเยอะพอสมควรครับเซบีย่านะครับโดนทอซายกระทุ้งไปกับบุคโยซาก้านะฮะยี่สิบเก้ากับหกสิบสี่นะในช่วงเวลาที่ยิงนะครับก็ถือว่า นะครับจัดตัวออกมาได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับสำหรับเซบีย่านะดังนั้นก่อนเตะเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่า นักเตะเนี่ยสู้ไม่ได้จริงๆนะครับส่วนแมนยูฮะออกนำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับแล้วก็ใบแดงของมาคัสแรชฟอร์ดก็เปลี่ยนชะตาของโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ bye bye boy เหมือนกันฮะ เรียบร้อย สี่ต่อสาม นะครับอัตราการตกรอบก็ แทบแทบคิดคิดว่าน่าจะหนักอะนะสำหรับคู่แมนยูนะฮะ ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะก็กราบขออภัยด้วยพลาดทั้งสองตัวเลยนะครับก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆจริงๆครับไม่ค่อยสู้ดีนะนะสำหรับใครที่ติดตามก็กราบขออภัยกันจริงๆวันนี้นะครับตั้งหน้าตั้งตาลุ้นกันใหม่ครับไปเลยนะครับตูลูสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับทีมไหนจะชนะผลจะออกมายังไงเพื่อนๆนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบทางไหนจริงๆนะครับเดี๋ยวเราต้อง พินิจวิเคราะห์กันให้ดีสำหรับคู่นี้นิดหนึ่งนะครับก็ ในกลุ่มนี้นะฮะลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่หนึ่งครับยังคงไม่แพ้ใครชนะสามเกมรวดนะครับได้ยิงได้สิบประตูเสียสองนะครับมีเก้าแต้มนะฮะส่วนตูลูสอยู่อันดับที่สามครับอ่าก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะเจอกับซังกิลูสนะครับแล้วก็ลัสเคลินนะฮะ แอล เอส เค เอ ลินถ้า เอาจริงๆแล้วตูลูสเนี่ยผมว่ามีโอกาสมากกว่าซังกิลูสด้วยนะนะครับหรือว่าวิ่งเบียดสูสีกันได้พอสมควรแต่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปวัดกันนัดที่เจอกับลิ้นแล้วกันนะครับว่าใครจะเข้ารอบส่วนลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้ารอบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ตูลูสอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของลีกครับปีนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะก็ลุ่มๆดอนๆกันอยู่กลางตารางในลีกนะส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สามนะครับก็พลาดมาเหมือนกันฮะในเกมเจอกับลูตันทาวน์นะ นะก็เสียหายเหมือนกันครับสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อเจอทีมเล็กแล้วดันไปเสมอนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ บอกว่าปีนี้ลุ้น top four แล้วกันนะครับทั้งคู่เคยเจอกันอยู่สามเกมฮะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเจ็ด เลยนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะทั้งไปทั้งกลับเลย หนึ่งศูนย์ กับ สี่ศูนย์ นะครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลอยู่เหนือกว่าอยู่แล้วแล้วก็เกมนี้ก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะเพราะเกรดนักเตะอะไรนะครับดีกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลกดไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับดิโก้โจต้าฮะดาวินนูเยสเอนโดหนึ่งประตูครับกาเฟนแบกหนึ่งประตูรวมถึงทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ลงมายิงหนึ่งประตูเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มดีสุดๆครับจากในนัดล่าสุดเอนโดประคองเกมได้ดีในแดนกลางนะครับดาวินนูเยสก็คมด้วยกาเฟนแบกได้ถึง แปดจุดเจ็ด นะฮะนูเยสลากไปนะฮะหนึ่งเกม สองสาม อารมณ์ก็มีให้เห็นนะสำหรับเกมนั้นนี่นะครับ โมซาร่ายิงในนาทีที่นะครับเก้าสิบบวกสองนะโคดี้กักโปแอสซิสต์ให้นะฮะก็ถือว่า เป็นทีมที่มันสู้ไม่ได้เลยนะฮะสำหรับตูลูสในเกมนั้นนะครับแล้วก็หวังว่าเกมนี้ก็คงจะเป็นเช่นเดิม ที่จะยิงแบบมุทะลุเนื่องจากนะครับอึดอัดมาในเกมล่าสุดเหมือนกันนะสำหรับลิเวอร์พูลนะ นะฮะ ฟอร์มของตูลูสครับเพิ่งแพ้เลออาฟนะครับทีมน้องใหม่คาบ้านเลยนะฮะออกนำก่อนซะด้วยซ้ำนะ หนึ่งศูนย์ นะครับผมจำได้เลยนะสำหรับคู่นี้แล้วก็ แพ้เมืองปาริเย่มานะครับแพ้มาสามเกมติดแล้วแล้วก็นัดนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะน่าจะคาบ้านอีกเช่นเคยฮะฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับสิบนัดหลังสุดชนะแค่สองเกมเสมอสี่แพ้ไปสี่ทำเงินแค่สี่เกมจากสิบเกมที่ผ่านมานะไม่ค่อยสู้ดีนักจริงๆครับสำหรับตูลูสส่วนลิเวอร์พูลนะครับดันไปเสมอกับลูตันทาวน์ฮะ ในนัดล่าสุดเนี่ยต้องยอมรับว่าลูตันทาวน์วางหมากวางเกมมาดีจริงๆครับลิเวอร์พูลบุกโหมกระหน่ำจนละเลยในแผงหลังนะฮะแล้วก็โดนสวนเนี่ยมีหนึ่งเม็ดให้เห็นแน่ๆฮะสำหรับลิเวอร์พูลช่วงนี้เนี่ยโดนยิงค่อนข้างที่จะนะครับบ่อยเลยทีเดียวฮะสำหรับทั้งเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนนะแต่ว่าอาจจะโดนแค่เม็ดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในรายการนี้เนี่ยลิเวอร์พูลโดนยิงอ่าโดนลิ้นยิงหนึ่งประตูแล้วก็ตูลูสยิงหนึ่งประตูแค่นั้นเองชนะรวดมานะฮะแล้วก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันสำหรับวันนี้ส่วนตูลูสนะครับเนี่ยฮะเสมอซังกิลูสเอาชนะลิ้นมาได้ก็ถือว่าดูดีอยู่นิดนึงนะครับดังนั้นต้องไปวัดกันเจอกับแซงกิลูสเลยครับนัดสุดท้ายนะ นะวันนี้ลิเวอร์พูลเป็นต่ออย่างชัดเจนครับลูกควบนะบุกมาต่อดังนั้นผมมองว่าด้วยราคาเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวฮะ โอกาสอ่าราคาพูลเนี่ยเป็นต่อสามเท่ากว่าๆอย่างชัดเจนนะราคาเสมอวิ่งไป สี่จุดเจ็ด ดังนั้นเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่น่าจะจบที่ผลเสมอนะครับสูงต่ำเปิดด้วยราคาที่สามลูกดันไปสามลูกควบด้วยนะดังนั้น จะสื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะน่าจะยิงแล้วก็ตูลูสก็มีโอกาสยิงลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเนื่องจากลิเวอร์พูลเนี่ยแผงหลังยังไม่ค่อยโอเคนักสักเท่าไหร่แล้วก็วันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องนักเตะในเกมในแดนหลังด้วย นะครับตูลูสเล่นราคาลูกควบแบบนี้เป็นรองในบ้านนะครับเอาชนะปารีสเฉยเลยฮะปี สองพันสิบหก นู่นเลยส่วนลิเวอร์พูลไปเยือนราคาลูกควบก็ไม่ค่อยสู้ดีนะจากห้าเกมหลังทำเงินแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับเนี่ยมันมีหลายมุมเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะชนะไม่ขาดนะครับหรือว่าเนี่ยฮะหลังๆมานี่แพ้หมดก็มีนะเออ นะครับตัวผู้เล่นเดี๋ยวต้องไปดูกันครับว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงนะฮะลิเวอร์พูลจะเจอเบรนท์ฟอร์ดในอีกสามวันครับส่วนทางด้านของตูลูสจะเจอกับลิวนะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงผมไปดูกันเลยนะครับไปเช็คกันเลยฮะวันนี้ลิเวอร์พูลอาจจะสตาร์ทด้วยเบนโดกนะครับยืนหน้าเป้าฮะโคดี้กักโปรวมถึงบามดีอาร์สนะครับหรือหลุยดีอาร์สนะกาเฟนแบกไม่น่าได้ลงฮะมีการบาดเจ็บนะครับรวมถึงเอนโดนะฮะเอริดด้วยนะครับโจเอมาติบยืนคู่กับคอนซ่าอย่างแน่นอนครับเนื่องจากเวอร์จิลฟาไดน่าจะมีการป่วยนะครับโกเมสยืนฝั่งขวาวันนั้นโกเมสเนี่ย test โกเมสยืนฝั่งขวาผมคิดว่าไม่ค่อยที่จะดูดีนักสักเท่าไหร่ อ่ะอยู่วันนั้นโกเมสยืนฝั่งซ้ายนะครับแทนที่ซิมิการ์คือโกเมสออกบอลออกคอร์สบอลเข้ากลางไม่ได้อะฮะ มันเลยทำให้เป็นปัญหาว่าเกมในด้านริมเส้นของลิเวอร์พูลวันนั้นเนี่ยเกิดมีปัญหาจริงๆเลยนะที่เจอกับลูตันทาวนะแล้วก็ นะครับการขึ้นเกมมันอาจจะ คือจังหวะมันอาจจะหายหายกันไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นซิมิการ์ดมันยังคงลากเลื้อยหรือว่า นะครับทำอย่างอื่นได้สารพัดประโยชน์มากกว่านะแต่วันนั้นเป็นโจโกเมสเนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะ drop ลงไปเหมือนกันนะครับเป็นคือเจเกนคอปอาจจะเลือกเลือก test นักเตะในเกมที่ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับ อ่าก็ยังคงเป็นปัญหาในแดนหลังอยู่สำหรับลิเวอร์พูลนะส่วนผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์นะครับไม่น่ามีปัญหาฮะส่วนทางด้านของตูรูสนะครับมาร์กรีนะฮะแล้วก็เดลิงกานะครับโดนนุ่มนะครับซิโรโรแล้วก็สเปริงนะครับคาเซเลสนี่นะครับพร้อมที่จะลงในเกมนี้อย่างแน่นอนก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใดๆนะครับสำหรับเกมในอ่าเกมในวันนี้นะสำหรับลิเวอร์พูลแผงหน้าผมไม่ห่วงแล้วฮะมันหาหาประตูได้อยู่แล้วนะครับห่วงในเรื่องของแผงหลังนะฮะอาจจะมีปัญหาฮะแอนดรูโรซันบาดเจ็บยาวครับดิโก้คันทาร่าได้ข่าวว่าจะย้ายออกในช่วงมกราคมนะครับบาเจติกมีการบาดเจ็บรวมถึงเคอร์ติสโจนที่น่าจะไม่พร้อมในเกมนี้ด้วยนะครับสถิติที่น่าสนใจในกลุ่มนี้นะฮะกลุ่ม E นะนะครับลิเวอร์พูลกดไปแล้วสิบประตูนะครับ shots per goal ก็ดูดีกว่าทั้งหมดเลยครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะเจอกับตูลูส สิบจุดสาม แค่นั้นเองดังนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นโอกาสคือมันสร้างสรรค์ดีอยู่แล้วฮะเกมในแดนกลางแดนหน้ายังคงมีปัญหาเรื่องแผงหลังแค่นั้นครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลอะไรดีกว่าอย่างชัดเจนฮะคือบุกอยู่หน้าเดียวอะนะครับแต่ว่าจะรอโดนสวนแค่นั้นแหละลิเวอร์พูลมีเกมที่ตั้งรับ counter attack ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกันครับสำหรับเกมใน ในซีซั่นนี้นะนะครับถ้าให้ผมมองจริงๆนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบทีมไหนนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะว่าจะออกฝั่งไหนบ้างส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะแน่นอนฮะ โอกาสชนะมันค่อนข้างสูงนะครับถ้าชนะนัดนี้มีสิบสองแต้มก็ไม่น่าห่วงแล้วฮะก็นี้เจ็ดนะครับเหลืออีกสองเกมเจ็ดกับสิบสองห่างห้านะครับมีโอกาสเข้ารอบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิเวอร์พูลส่วนมากเข้ารอบเป็นที่หนึ่งด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ดีหรือไม่นะครับก็ต้องไปเช็คข่าวกันหน่อยนะครับส่วนตัวผมเบื้องต้นผมฟันธงที่ลิเวอร์พูลชนะนะแต่จะชนะเยอะไหมแค่นั้นเองนะครับ นะข่าวสกายสปอร์ตครับวันนี้นะออกมายืนยันแล้วเก้าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเวอร์จิลฟานไดค์นะครับไบรอันกาเฟนแบกนะฮะจะไม่ได้ลงในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับที่ตูลูสนะฟานไดค์มีการบาดเจ็บนิดนึงนะครับอาจจะเป็นทางด้านของเจอรัลคอนซ่านะครับได้ลงมาแทนรวมถึงกาเฟนแบกนะครับที่มีการบาดเจ็บหัวเข่านะทำให้นะครับเกมในฟิตมิดฟิลด์เนี่ยต้องเปลี่ยนแน่นอนรวมถึงเคอร์ติสโจนนะครับที่จะไม่พร้อมในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของดิสแอนฟิลด์นะครับสิบอ่าสิบสิ่งที่น่ารู้ก่อนเริ่มเกมนี้นะครับเกมในวันนี้ฮะโจนกาเฟนแบกแล้วก็เวอร์จิลฟันไดไม่ได้ลงในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ อ่าอื่นๆนะฮะต้องไปดูกันที่น่าสนใจนะ นะครับเอาวิงน็อกกิ้งฟุตบอลนะครับต้องดูว่า เกมในวันนี้เนี่ยนะฮะใครจะชนะนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสชนะแน่นอนครับแล้วก็เซกิรุสกับลัสเคลินเนี่ยต้องลุ้นผลกันดูนะครับถ้าเซกิรุสชนะเนี่ยก็เหนื่อยยากนะครับเป็นเกมที่อึดอัดเหมือนกันนะสำหรับตูลูสฮะ แล้วก็เกมนี้นะครับมันไม่เป็นเกมง่ายแน่นอนฮะเนื่องจากเจ้าบ้านเนี่ยต้องหวดกันดู นะฮะคือบอกว่านะครับนับตั้งแต่การเผชิญหน้ากันนะครับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลกดไป ห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับแล้วก็ชัยชนะครั้งสุดท้ายของตูลูสเนี่ยที่ชนะ หนึ่งศูนย์ ดังนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสมากเลยนะครับที่เจอกับทีมฝรั่งเศสในระบบ สี่สามสาม นะฮะในวันนี้ นะก็ต้องไปลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับส่วนอื่นๆไม่น่าจะมีปัญหานะฮะที่น่าสนใจนะ นะครับอ่า อืมเดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆนะครับผมจะอ่านไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะฮะเกมในแดนกลางก็น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะกันบ้างนะครับตัวที่คาดว่าน่าจะลงนะฮะสำหรับอ่าดิสแอนฟิลนะเคริเฮอร์นะครับก็มาติบนะฮะควันซ่ารวมถึงทางด้านของซิมิกัสนะครับเอนโด นะในแดนกลางครับเอเลียตแล้วก็อาจจะเป็นแม็กอลิเทอร์ที่ได้จะได้ลงมาในเกมนะครับแบบนี้นะครับเบนโดกโคดี้กัปโปแล้วก็ดีอาร์สนะครับเปลี่ยนหน้าฮะเปลี่ยนแน่นอนฮะในแดนหน้านะแต่ว่าจะเปลี่ยนในเวลาไหนแค่นั้นเองครับสำหรับสามตัวหน้า ดังนั้นถ้าเกมในแดนกลางวันนี้เอนโดเนี่ยนะครับทำได้ดีด้วยจากเกมที่แล้วเนี่ยแล้วหวังว่าวันนี้จะทำได้ดีเอเลียตก็โชว์ผลงานได้ดีจริงๆนะครับเจ้าหนูตัวนี้ยิงสนั่นครับชอบยิงไกลจริงๆนะครับส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสาม already over หนึ่งพัน minute กับลิเวอร์พูลนะฮะสบอสไรท์นะครับซาร่ารวมถึงอาริซอนด้วยนะครับ ก็สิ่งที่น่าสนใจก็เป็นการขาดหายของนักเตะมากกว่านะครับสาม สามตัวหลักนะกราเฟนแบกนะครับเคอร์ติสโจรวมถึงฟานไดนะดังนั้นเกมในแดนหลังลิเวอร์พูลอาจจะระส่ำระสายกันไปบ้างเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้นะส่วนเช็คข่าวครับทางด้านของอ่าสปอร์ตโมนะครับสื่อกีฬาทางด้านของฝั่งอังกฤษเลยนะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะลิเวอร์พูลเออตูลูสกันก่อนนะครับตูลูสยังคงมีปัญหาในแง่ของการขาดหายไปของซากาเรียอาบูคานนะครับที่ไม่น่าจะกลับมาจากการบาดเจ็บนะแล้วก็ทางด้าน นะฮะ เซนเดนรวมถึงเดนิสเกลโลนะครับก็จะมีไม่มีชื่อในลงในเกมนี้อย่างแน่นอนเหมือนกันนะครับมีปัญหานะสำหรับเกมนะครับของทางด้านของตูลูสนะครับตัวบาดเจ็บเยอะด้วยสำหรับปีนี้ นะครับผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ในลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็เละเทะกันไปเหมือนกันนะครับวันนี้แฟรงค์มากีนะครับจะเข้ามาแทนมุซาดิยาร่านะครับแล้วก็หลายๆตัวด้วยนะนะครับส่วนลิเวอร์พูลฮะดิโก้คานาร่าบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับแอนดรูโรซันเช่นเดียวกันนะครับแล้วข้อกังวลใหม่ๆเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับโดยมีเอนโดนะครับยืนในแดนกลางนะเคียงข้างกับเครีเฮอร์ฮาวิเอเดตนะครับแล้วก็หลุยส์ดิอาสนะครับส่วนตัวอื่นยังคงอยู่ครบหมดวันนี้ชี้ชัดว่าคู่นี้ลิเวอร์พูลกดมา สามหนึ่ง นะครับสำหรับทางด้านของสื่อทางด้านของอังกฤษนะฮะ ส่วนทางด้านของสื่อหลักนะครับอย่างสปอร์ตเคด้าบอกว่าลิเวอร์พูลก็ชนะ สามหนึ่ง เหมือนกันนะอ่านะครับวันนี้มีให้เลือกสรรด้วยสกอร์อีกแล้วอย่างเมื่อวานอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะ สามหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่ไม่น่าจะยากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ตูลูสพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อทำประตูแน่นอนครับวันนี้ดังนั้นเกมนี้เนี่ยเปิดหน้าสู้อย่างแน่นอนครับสำหรับตูลูสแล้วก็คือมันหลังชนฝาแล้วถ้าจะเข้ารอบนะครับนะครับหวังเพียงว่าถ้าเสมอแล้วไปตัดกับทางด้านของแซงกิรุสก็ต้องต้องดูกันเหมือนกันครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับถ้าวันนี้ชนะเนี่ยนะครับก็การันตีการเข้ารอบอยู่แล้วนะฮะดังนั้นลิเวอร์พูลจะกดถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับต้องพลาดกันบ้างนะฮะส่วน เก้าสิบ minute นะครับบอกว่าลิเวอร์พูลนะฮะผิดหวังกับลูตันทาวน์มาในเกมที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกนะครับผ่านกลุ่มนี้ไปแล้วแล้วก็นะครับแน่นอนอะต้องเข้ารอบอย่างนะ สามศูนย์ สามเม็ดน่าจะยืนพื้นสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันแดนหน้ามันตัวเดิมไงมันยิงได้อยู่แล้วฮะลิเวอร์พูลฮะแต่ยิงเยอะยิงน้อยแค่นั้นแหละนะฮะส่วนทางด้านของ The Hard Tackle นะฮะตัวที่น่าจับตามองเป็นกราเฟนแบกน่าจะอัปเดตข้อมูลช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ลิเวอร์พูลชนะแค่สองประตูต่อหนึ่ง นะครับก็บอกว่าฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยนะฮะหมดหวังแน่ๆฮะถ้าเมื่อเขาไม่สามารถเอาชนะในเกมนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะก็คงต้องลุ้นกันอยู่นะครับลิเวอร์พูลมีการ rotation นักเตะอย่างแน่นอนนะครับในแดนกลางนะดังนั้นหวังว่าเกมนี้นะฮะตูลูสจะยิงได้คืนได้สักหนึ่งประตูกันบ้าง นะครับดังนั้นมองว่าจบสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับ The Standard dot co dot uk นะครับบาเจติกยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นะครับ long term เลยนะนะฮะจิลลี่นี่นะครับ อ่า this season เนี่ยไม่น่าจะไหวเหมือนกันครับอ่าเบนโดกนะครับน่าจะเข้ามาในเกมนี้นะครับให้ลิเวอร์พูลชนะถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะสำหรับทางด้านของสื่อนะครับ The Standard นะครับก็ลิเวอร์พูลสูญเสียพลังมากเลยในเกมที่เจอกับลูตันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยบอกว่าอัดอั้นนั่นเองนะฮะ อ่านะครับส่วนทางด้านของวันฟุตบอลครับวันนี้นะฮะอ่าเคอร์ติสโจนมีการบาดเจ็บนะไม่น่าจะได้ลงนะครับน่าจะแอดแอดออกไปนะครับฝั่งซ้ายนี่เป็นแชมเบอร์เหมือนกันนะในเกมที่แล้วแชมเบอร์ก็ได้ลงนะครับในเกมที่เจอกับตูลูสนัดแรกนะครับวันนี้ให้ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง เช่นเดียวกันครับสำหรับวันฟุตบอลนะครับบอกว่าคอปเนี่ยกระตือรือร้นอย่างแน่นอนครับในเกมนี้นะครับแล้วก็ตูลูสเนี่ยไม่น่าจะไหวครับเนื่องจากเกมในลีกก็ไม่ได้ค่อยดีซะด้วยซ้ำนะฮะจะจบที่สกอร์ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของซ็อกเกอร์นิวฮะบอกว่าเกมในวันนี้ทั้งคู่จะยิงประตูกันได้ดีอย่างแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลนะฮะมีผลงานที่ย่ำแย่จากเกมที่ผ่านมานะครับแต่ก็นะฮะต้องปรับเปลี่ยนในตัวเกมรุกแล้วก็ในแดนกลางนะครับแต่ว่าเกมในวันนี้เนี่ยพวกเขาเป็นทีมเต็งที่จะคว้าในชัยชนะนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ว่าก็ยังน่าจะโดนยิงกันบ้างนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะ ส่วนทางด้านของ Daily Sport ครับ ที่น่าสนใจในวันนี้นะฮะก็เป็นสนใจในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วกันนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลจะชนะนะครับได้ต่อไปเลยนะครับหนึ่งลูกนะสำหรับ Daily นะฮะนี่นะครับ เอเลียตนะ ส่วนเพื่อนๆนะครับสิงห์นักเดิมพันชอบไปที่ลิเวอร์พูลถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงตูลูสนะฮะแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองในราคาลูกควบนะครับที่ตูลูสเป็นรองนะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบอตัวไหนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ย นะฮะลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะบุกมายิงอยู่แล้วนะครับส่วนตูลูสในบ้านเนี่ยอาจจะมีหนึ่งลูกให้เห็นกันนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การชนะก็ไล่เลี่ยกันมาดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่านะครับลิเวอร์พูลชนะแน่นอนนะครับแล้วก็วิ่งไปที่สกอร์สูงด้วยใครจะไปทั้งต่อทั้งสูงผมคิดว่าได้นะลิเวอร์พูลคือตูลูสไม่เดียวจริงๆนะครับสำหรับเกมในช่วงเวลานี้ฝากไว้ด้วยทั้งต่อทั้งสูงครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะวิเคราะห์บอลคู่รองของเราครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ AZ อัคมานะครับในกลุ่มนี้วิลล่านะครับชนะสองแพ้ไปหนึ่งมีหกแต้มฮะส่วนอักมาชนะแค่เกมเดียวครับแพ้ไปสองมีสามแต้มคู่นี้ในกลุ่มนี้เนี่ยผมไม่ห่วงเลยนะว่าวิลล่าจะเข้ารอบหรือไม่นะครับห่วงแค่ลิเกียวอร์ซอนะครับกับอะไรเนี่ยฮะซิเลสกี้มอสตานะครับกับทางด้านของ AZ อัคมานะต้องลุ้นกันนะครับแต่ว่าลิเกียวอร์ซอก็มาดีด้วยนะครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับห้าของลีกครับส่วน AZ อัคมาอยู่อันดับที่สามนะครับปีนี้ก็ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับเกมในเจอกันในนัดล่าสุดเนี่ยแอสตันวิลล่ากดไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง นะครับก็เป็นทางด้านของ นะครับลีออนเบลลี่หนึ่งประตูครับติเลมองหนึ่งประตูลี่วัตกินหนึ่งประตูแล้วก็จอห์นแม็กกินหนึ่งประตูนะครับส่วนเฮซันอาร์เป็นนะครับอิบราฮิมซาดิกนะฮะน่าจะกดไปนะฮะในเกมในนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับลีกมันต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะปีนี้อักมาไม่ได้อาจจะหลวมๆกว่าปีที่แล้วนิดนึงเหมือนกันนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูครับฟอร์มของวิลล่าก็เพิ่งสะดุดมาเหมือนกันนะฮะก็อยู่ดีๆนักเตะชุดเดิมนะแต่ก็ไม่เอาอ่าวเหมือนกันฮะก็ผิดพลาดมาเยอะเหมือนกันก็เป็นเป็น อูไนเอเมรี่ก็ถือผมคิดว่าช็อกอะนะฮะเจอฟอเรสแต่ฟอเรสมีสถิติที่ดีในบ้านในแค่นั้นเองนะครับสำหรับลีกนี้นะฮะส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโอ้โหทำมาได้ดีเหมือนกันนะห้าเกมหลังเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวกับลิเกียวอร์ซอแค่นั้นเองครับสำหรับแอสตันวิลล่านะฮะ สองเกมล่างเนี่ยเป็นเกมที่รอบคัดเลือกเข้ามานะครับรอบแบ่งกลุ่มนะนะครับส่วน AZ อัคมาครับเพิ่งเสมอกับ เอ็กเซเดอร์นะครับ เอส วี บี มา หนึ่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้แพ้วิลล่านะครับก็อาจจะได้ไม่ค่อยสู้ดีนักเหมือนกันนะสำหรับในรายการนี้นะครับไปดูในรายการนี้กันนิดนึง นะครับในรายการนี้เนี่ยสามเกมหลังนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สี่นะนะครับก็ นะฮะซิลินสกี้มอสตานะครับแพ้ด้วยนะในเกมเยือนนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ในรายการบอลถ้วยปีนี้อาจจะย่ำแย่อาจจะเป็นงูกินหางนะแล้วก็ไปชนะลิเกียวอร์ซอด้วยอ่ะนะครับก็มีดีอยู่นิดนึงเหมือนกันนะแต่ราคาวันนี้ออกมาถึงลูกควบนะฮะต่อในบ้านก็อาจจะเป็นบอลหน้าเดียวชัดเจนนะครับคือลุ้นแค่ว่าจะยิงเพิ่มแค่นั้นนะครับมันไม่มีเหตุผลไหนที่ต้องไปลองว่าแอสตันวิลล่าจะยิงแค่ลูกเดียวเลยแล้วก็ผมคิดว่าวิลล่าได้มีโอกาสเข้ามาเล่นแบบนี้นะครับถึงประสบการณ์เนี่ยอาจจะบอลถ้วยอาจจะไม่ค่อยหวือหวานักสักเท่าไหร่แต่ว่าปีนี้ผมคิดว่าอูไนเมลี่เนี่ยต้องการโชว์ฟอร์มในรายการนี้อย่างแน่นอน นะครับคือต้องเอาแล้วว่าได้หลุดมาเล่นปีที่แล้วก็ไอถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือเปล่านะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะขอไปดูทางด้านของ แอสตันวิลล่ากันนิดนึงนะครับในปีที่แล้วเนี่ยสถิตินะครับสถิติบอลถ้วย นะฮะผลการแข่งขันปีที่ผ่านมานิดนึงนะฮะข้อมูลทีมโอเคนะฮะใน ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับอขออภัยด้วยนะฮะ อ่า เนี่ยฮะในปีที่แล้ว นะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เล่นเหรอ อ๋อ ผมน่าจะจำผิดนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาต้องได้เล่นบอลนะ นะครับเขาต้องได้เล่นบอลเอ่อนะครับ อี เอฟ แอล ออก Conference League นะครับย้อนกลับไปเมื่อนี่ไงนะครับก็ ปีนี้เองนะครับ Conference League นะปีก่อนหน้านู้นเป็นทีมอะไรว่านะฮะอ๋อจะเป็นเป็นเวสต์แฮมนะถ้าผมจำผิดกล่าวขออภัยด้วยนะครับเพิ่งมาได้เล่นปีนี้จริงๆนะครับสำหรับ Conference League นะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเหมือนกันจากเกมในพรีเมียร์ลีกปีที่แล้วนะครับดังนั้นภาพรวมแล้วผมคิดว่าแอสตันวิลล่ามีโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ นะฮะในเกมนี้นะแต่ว่าจะลุ้นจะยิงทะลุหรือไม่นะครับเก็บกดไปแล้วถึงเจ็ดประตูแล้วก็อักมาเสียไปถึงแปดนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับไม่น่าจะรอดแล้วฮะสำหรับอักมานะฮะมุมนี้เนี่ยต้องมีมุมต่อถ้าราคามันออกมาก้ำกึ่งเหมือนกันครับที่จริงมันถ้าวิ่งไปจริงๆแล้วต่อลูกครึ่งก็วัดกันไปเลยถ้าราคาไหลดังนั้นคู่นี้เพื่อนๆอาจจะเช็คราคาไหลก่อนแต่เบื้องต้นผมคิดว่านะครับแอสตันวิลล่าน่าจะมีดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นก็ไม่น่าจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้แล้วนะฮะสำหรับแอสตันวิลล่าคือไม่มีใครแล้วอะนะครับอาจจะเป็นเด็กๆก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีแต่ถ้าเอาชัวร์เกมในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องเอาชัวร์แหละ เนื่องจากอันดับตารางคะแนนมันเบียดกับลิเกียวอร์ซออยู่แล้วก็มีการได้เล่นในบ้าน นะครับชนะหนึ่งเม็ดน่าจะมีไปลุ้นเม็ดที่สองแล้วกันสำหรับคู่นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะดังนั้นทีมที่น่าลงทุนครับผมชอบสกอร์สูงมากกว่านะสำหรับลิเวอร์พูลครับผมมองว่าแผงหลังยังคงมีปัญหากันอยู่ นะครับดังนั้นโดนคืนแน่สักหนึ่งเม็ดนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลยิงได้ผมว่ายืนพื้นน่าจะสามเม็ดมีให้เห็นนะครับเนื่องจากเกมในแดนหน้าเนี่ยนะครับดูดีกว่าสุดๆอยู่แล้วแล้วอีกคู่หนึ่งครับแอสตันวิลล่าน่าจะดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับฟันธงไปเลยนะฮะทีมที่น่าลงทุนวันนี้ของเราสองตัวสองตัวนะหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับล่ำๆรวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนนะสำหรับค่ำคืนวันพฤหัสแบบนี้พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับบอลลีกกลับมาเตะแล้วก็ต้องเน้นกันหน่อยลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวผมจะสรุปผลให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับหวังว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกระจายข่าวไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ทายผลกันเข้ามาคู่ลิเวอร์พูลกับตูลูสนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม